ใจถึงเปล่า น้องผู้หญิงครับอาบน้ำให้เพื่อนๆดูได้ไหมถ้าได้ให้พยักหน้า ถ้าไม่ได้ให้พยักหน้า ได้ไหม ได้ทั้งคู่เลยอ่ะแต่ผมไม่เลือกคนใดคนหนึ่งเดี๋ยวหาว่ารู้กัน พวกเรานี่เป็นคนไทยจะใช้ระบบประชาธิปไตยในที่นี้คุณอยากให้ใครอาบน้ำปรบมือกับคนคนนั้นดังๆคนเดียวนะห้ามปรบเบิ้ลชอบผู้ชายปรบผู้ชาย ชอบผู้หญิงปรบผู้หญิง ใครต้องการให้ผู้ชายอาบน้ำปรบมือ3 เดย์ทีเดียว ใครต้องการให้น้องผู้หญิงอาบน้ำปรบมือ น้องจ๋ารู้ชะตากรรมแล้วใช่ไหม น้องยืนตรงๆเลยครับ ขยับขวานิดหนึ่งน้องชื่อเล่นชื่ออะไรครับ ต๋อม อะ
โต
ผมชื่อเต๋ ผู้หญิงชื่อต๋อม โต
เต๋
เต๋ น้องต๋อมครับอยู่บ้านต๋อมโตเต๋ ทำไมน้องจะออกมาอย่างนี้ล่ะ น้องเขาชื่อต๋อม คุณชื่อโตผมชื่อเต๋ ต๋อมโตเต๋น้องต๋อมจ๋า อยู่บ้านในขณะที่อาบน้ำมีคนถูตัวให้หรือไม่ ไม่มีแต่วันนี้มีดีไหม
ดี
ถ้าดีให้พยักหน้าถ้าไม่ดีให้พยักหน้าดีไหม ดีไหม ยังดี เดี๋ยววันนี้จะให้โตกับเต๋ถูตัวให้โอเคนะครับพร้อมไหมยัง พร้อมนะครับเจ้าหน้าที่ขอผ้าเช็ดตัวหนึ่งผืนครับ
ลืมค่ะ
เอาแล้ว
ไปแล้วลืมไปแล้ว
เอาลงไปข้างล่างแล้วใช่ไหม
จ้ะ
เอาไม่ต้องไม่รอแล้วไม่ ผมไม่รอแล้วผมขี้เกียจรอ ตอมจ้ายังไงเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันไม่ต้องอายใครเห็นอะไรเอาไปไม่ได้ แต่เพื่อความสบายใจน้องต๋อมไม่อยากใครเห็นอะไรน้องหลับตาซะจะได้ไม่ต้องเห็นโอเค พร้อมไหมยัง เมื่อพร้อมเรายืนตรงๆครับ เมื่อพร้อมแล้วน้องต๋อมกรุณาถอดที่แรกเลยครับ ใครต้องการให้น้องต๋อมถอดที่แรกปรบมือ ที่แรกถอดไปแล้ว ที่ต่อไปไม่ต้องแล้วมั้ง
พอแล้วเดี๋ยวติดคุก
ถ้าถอดอีกก็คุกแล้วครับตอนนี้ น้องต๋อมครับยืนตรงๆนะครับหายใจเข้าลึกๆนะครับถอยหลังนิดเดียว โอเคครับ แขนด้านขวาครับเหยียดตึงๆขึ้นมาระดับนี้ คุณโตประคองไปเดี๋ยวน้องเขาจะเมื่อยเฮ้ย ให้คุณเป็นผู้ชายคุณไปจับมือผู้หญิงสุ่มสี่สุ่มห้านี่เป็นเรื่อง คุณรู้ไหมว่าที่บางนาตราดนี่เจ้าที่แรงมากต้องขออนุญาตเจ้าที่ก่อน คุณโตถนัดซ้ายหรือขวา ขวาอ้าวยกเข้าไปสิน้องต๋อมยกค้างเอาไว้คุณเอาซ้ายมาเอาซ้ายมา น้องต๋อมมายกค้างเอาไว้อย่าไปจับอย่าไปยุ่งกับเขาน้องยกค้างไว้เฉยๆขวาครับยกไว้อย่างนี้ค้างเอาไว้อย่าไปหาเขาอย่าไปหาเขาเป็นผู้หญิงอย่าไปหาเขา เอาคุณเอาข้างซ้ายมา คุณพูดตามนะเจ้าที่ จับมือต๋อมหน่อยนะ คุณทำอย่างนี้คุณเบี้ยวแล้วหมดแรงผมเนี่ย เดี๋ยววันนี้นะครับ จะให้คุณโตถูบริเวณข้อมือ ไม่เกินข้อศอกด้วยครีมอาบน้ำทั่วไปอย่าเพิ่งถูนะจนกว่าจะบอกให้เริ่มถูได้ต้องรับผิดชอบร่วมกันถ้าหยดลงพื้นจะคิดหยดละ200 บาท ปาดได้แต่อย่าเพิ่งถูนะครับคุณมีหน้าที่เหยียดแขนตึงๆเท่านั้น ส่วนคุณโตมีหน้าที่ประคองและคอยปาดเหยียดแขนตึงๆไหมครับ ทางด้านซ้ายครับเทลงไป อย่าเพิ่งถูนะครับข้อมือไม่เกินข้อศอกนะครับจนกว่าจะอนุญาต ทางด้านซ้ายครับยกแขนขึ้นมา ทางด้านซ้ายมือนี้จะเป็นครีมอาบน้ำลาวิทีนที่สกัดจากสมุนไพรธรรมชาติลงเทลงไปแขนทางด้านซ้ายนะครับปริมาณเท่าๆกัน โอเคนะครับเริ่มถูได้ครับข้อมือไม่เกินข้อศอกเชิญข้อมือไม่เกินข้อศอกนะครับ น้องตอบครับข้างนี้ไม่มีใครถูก็จะหยดนะครับ อาบแยกพี่ถูให้ไหม เต็มใจไหมครับเต็มใจทุกคนเป็นพยานน้องต๋องเต็มใจ ถ้าครีมอาบน้ำที่ดีสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติจะสามารถทำความสะอาดผิวกายได้อย่างสะอาดหมดจดและจะต้องซึมผ่านผิวกายได้เร็วกว่าครีมอาบน้ำที่มีส่วนผสมของสารเติมเต็ม น้องตอบครับน้องไม่ค่อยสบายหรือเปล่า จากตัวเย็นๆมันอุ่นจนร้อนแล้วเนี่ยรู้ตัวไหมว่าตัวร้อนเริ่มรู้ตัวไหมตัวร้อน ตัวเริ่มร้อนแล้วเนี่ยตัวร้อนจีแล้ว แล้วคนลุกทำไมล่ะ เหยียดแขนตึงๆเข้าไว้ คุณโตคุณลองทำอย่างนี้ดูสิ ถูต่อไป น้องตอบข้างสองข้างในข้างไหนมีความรู้สึกที่ดี เห็นไหมขนาดตียังบอกว่าดีเลย ขนนั้นเลิกลุกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาช่วยกันดูนะครับว่าครีมอาบน้ำที่ดีสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติจะซึมผ่านผิวกายได้เร็วเพียงใดลดระดับแขนทั้งสองข้างลงมาเลยครับ ตามสายตาของท่านช่วยกันดูด้วยว่าทั้งสองข้างข้างไหนซึมผ่านได้เร็วกว่ากัน
ลาวินที
ข้างซ้ายมือเราจีนที่สกัดจากสมุนไพรธรรมชาติคุณโตครับเช็ดเบาๆอย่าให้หนังหลุด เช็ดเบาๆกระดาษไม่พอคุณเพิ่มได้เชิญ ทางด้านเราจีนผมจะเช็ดทำความสะอาดให้ครับเหยียดแขนตึงๆเข้าไปครับทั้งสองข้าง อาบน้ำครั้งท้ายกี่โมงครับเนี่ยน้องตอบ ไม่แน่ใจ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย กระดาษไม่พอเพิ่มได้เลยครับคุณโต อย่าย้อนสอนเช็ดลง ได้หรือยัง สะอาดแล้วใช่ไหม โอเคครับคุณเห็นไหมว่าเรากินแค่ทำความสะอาดง่ายไหมครับ
ง่าย
ทำความสะอาดง่ายใช่ไหมและทำความสะอาดเสร็จต้องนานแล้วใช่ไหมครับน้องตอบจ้ะ ตอบ ปล่อยมือพี่ได้แล้ว น้องตอบครับลองเอามือเนี่ยสัมผัสแขนทั้งสองข้างดูซิลูบขึ้นลูบลงทั้งสองข้างเลย สองข้างในข้างไหนมีความเนียนและนุ่มมากกว่ายกแขนสูงๆเลยครับ เอาลงได้ ยกขึ้นไปใหม่ทั้งสองข้าง คุณโตคุณลองเอาหลังมือลงสัมผัสดูซิ สองข้างในข้างไหนมีความเนียนและนุ่มมากกว่า ข้างนี้ใช่ไหมสองข้างในข้างไหนหอมกว่า ไม่ต้อง เอ้าน้องตอบก็ดมเองสิ ถ้าเกิดพี่จะให้เขาดมแล้วพี่ดมเองไม่ดีกว่าหรอ ข้างไหนมันหอมละมุนกว่าครับ ข้างนี้ใช่ไหมเชื่อไหม
เชื่อ
ไม่เชื่ออ่ะไม่เชื่อดม ดมนี่คุณจะหนีไปไหนเล่าอ่ะ อันไหนหอมกว่าเชื่อยัง แหมคิดว่าส้มจะหล่นแล้วยากครับ ทั้งสองท่านอยู่กับเราก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ทางเคมีเป็นขั้นตอนสุดท้ายถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่าครีมอาบน้ำหรือสบู่ที่เราใช้อยู่นั้นคุณภาพดีหรือไม่ไม่ยากกลับไปบ้านนะครับใช้ครีมอาบน้ำเราทีละทั่วไปใช้แก้วสองใบครับเมื่อมีแก้วทั้งสองใบคุณเทน้ำใส่ไปในแก้วทั้งสองใบปริมาณเท่าๆกัน เท่ากันไหม
เอา
กลิ่นกายของพวกเรานั้นจะมีอยู่สองกลิ่นก็คือกลิ่นเปรี้ยวและกลิ่นเค็ม น้องต้องครับกลิ่นกายของน้องอยู่ประเภทเปรี้ยวหรือเค็ม ไม่ทราบแล้วคุณโตแล้วครับเปรี้ยวหรือเค็ม เปรี้ยวผู้ชายรู้จักแล้วคุณล่ะครับ ใช่ ผมรู้คุณเป็นคนเค็มตั้งแต่เข้ามานั่งเลยครับ แต่วันนี้ผมจะใช้กลิ่นน้ำปลาแทนกลิ่นกายคุณกลิ่นอะไรแรงกว่าครับ
ปลา
ยังหยุดคิดอีกเหรอครับเนี่ย เชิญครับทั้งสองท่านซ้อนคนละกันครับคุณโตขยับเข้ามา คุณโตลองน้ำปลาก่อนครับอย่าเพิ่งใส่ในแก้วนะครับวัดระดับน้ำปลาทั้งสองช้อนให้เท่ากัน ทำไมคุณโตสั่นขนาดนั้นล่ะ ถ้าคุณไม่อยากให้สั่นทำให้สั้นเข้าไว้ โอเค เชิญครับ เท่ากันไหม เห็นไหมครับ นี่น้อยกว่านะ โอเค มากกว่าละ เท่ากันหรือยังลองเทียบดูสิเห็นไหม ได้ไหมครับเชิญครับใส่ลงไปในแก้วเลยครับแก้วใครแก้วมันใช้ช้อนคนเลยครับ เอ๊ะสองคนนี้บ้านใครขายโอเลี้ยงเนี่ยบ้านใครขายกาแฟโบราณว่ามา เหมือนเลยนะหมดเวลาครับทั้งสองท่านยกช้อนออกจากแก้วครับ เดี๋ยวผมจะเทครีมอาบน้ำทั่วไป ใส่ลงไปในแก้วนะครับพอประมาณฟืบ และเราทีก็วัดความเท่าจากระดับน้ำ เท่ากันไหม เท่าไหมครับ
เก้า
เท่าทั้งสองท่านยืนข้างผมเลยครับหงายมือขึ้นยกสูงระดับนี้ จับที่ก้นแก้วเลยครับ ใช้ช้อนคนได้เลยครับเชิญ ทั้งสองท่านลองใช้ช้อนตักยกเทว่าทั้งสองแก้วเป็นของเหลวไหมครับเป็นของเหลวไหมครับ เป็นของเหลวไหมครับเป็นของเหลวไหมครับเป็นของเหลวทั้งสองแก้วนะครับหมดเวลาครับยกช้อนออกจากแก้วแต่ยกแก้วไว้ในสภาพเดิมก่อน เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ทางเคมีโดยการที่เราจะใช้เกลือแทนคราบเหงื่อไคลทำไมต้องใช้เกลือครับเพราะเวลาคนเราเหงื่อออกเหงื่อนั้นจะมีความเค็มจึงใช้เกลือแทนคราบเหงื่อไคลถ้าครีมอาบน้ำที่ดีสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติเมื่อเติมเกลือลงไปจะสามารถละลายเกลือได้ทั้งหมดแต่ถ้าครีมอาบน้ำที่มีส่วนผสมของสารเติมเต็มประเภทกลีเซอรีนไขสบู่ซึ่งเป็นสารเติมเต็มที่ผลิตมาจากไขมันสัตว์จะเกิดการก่อตัวเป็นก้อนทันที น้องก๊อฟพี่ไม่ได้ว่าหนูนะถ้าสวยและดีอย่างหนูเนี่ยพี่จะว่าได้อย่างไรพี่หันไปด้านหลังเข้าใจไหมความอยู่รอดของมนุษย์น่ะถ้าเกิดพี่หันไปด้านขวานะเขาต่อยพี่ไหม เข้าใจนะครับ จะใส่เกลือลงไปในครีมอาบน้ำเราทีครับ1ช้อน2ช้อน ทั่วไป1ช้อน2ช้อนเท่ากันครับเชิญครับทั้งสองท่านใช้ช้อนคนได้เลยครับ ถ้าครีมอาบน้ำที่ดีสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติเติมเกลือลงไปสามารถละลายเกลือได้ทั้งหมดแต่ถ้ามีส่วนผสมของสารเติมเต็มประเภทกลีเซอรีนไขสบู่จะเกิดการก่อตัวเป็นก้อนทันทีหมดเวลาครับทั้งสองท่านวางไว้ให้ตรงยี่ห้อของตัวเองครับ ถ้าเกิดคุณอาบน้ำด้วยครีมอาบน้ำหรือสบู่ทั่วๆไปเวลาคุณล้างตัวด้วยน้ำสะอาดนี่แหละครับ สิ่งที่คุณพบเจอก็คือพวกคราบไขสบู่เหล่านี้ จะไปอุดตันอยู่ตามตะแกรงตามฝาท่อน้ำไม่ไหลลงท่อ พื้นห้องน้ำจะลื่นและไขสบู่เหล่านี้จะเป็นต้นเหตุของการเกิดโรคส้นเท้าแตก เมื่ออาบน้ำเสร็จคุณจะรู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนักผิวกายเพราะไขสบู่นั้น จะไปอุดตันอยู่ตามรูขุมขนเหงื่อระบายถ่ายเทไม่ดีคุณจึงรู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนักผิวกาย ยิ่งใช้ช้อนคนมากเท่าไหร่เกลือยิ่งละลายมากเท่าไหร่ปฏิกิริยาทางเคมีก็ยิ่งเกิดมากขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าเกิดคุณอาบน้ำด้วยครีมอาบน้ำเราที ส่วนผสมของสมุนไพรธรรมชาติ จะทำความสะอาดผิวกายได้อย่างสะอาดหมดจดมอยเจอไรเซอร์และชาเขียวจะทำให้ท่านรู้สึกเย็นกายสบายตัวเมื่ออาบน้ำเสร็จส่วนผสมของสมุนไพรธรรมชาติไม่ใช่ไขสบู่เหงื่อจึงระบายถ่ายเทได้ดีคุณจึงรู้สึกเย็นชุ่มชื่นกาย เมื่อสักครู่นี้ทั้งสองแก้วเป็นของเหลวใช่ไหม
ใช่
เราอีกทียังเป็นของเหลวไหมครับ
เป็น
ยังเป็นของเหลวไหมครับ และตามท้องตลาดเป็นไงครับ จับตัวเป็นก้อน สบู่ที่เราซื้อมาใช้นะครับไม่ว่าก้อนหนึ่งมันจะแพงแสนแพงไปไหนใช้ไม่ได้คือก้อนฟองหมดไหม
หมด
แล้วก้อนสบู่นั้นก็จะเริ่มแตกได้นะ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับของการขึ้นรูปก้อนสบู่คุณภาพชีวิตที่เราได้ใช้ได้สัมผัสกันทุกวันแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าเขาผลิตมาจากอะไร แต่วันนี้มารู้อยู่แก่ใจจะกลับไปใช้กันไหม มันก็เรื่องของคุณหรอกครับ เมื่อสักครู่นี้ผมใส่กลิ่นน้ำปลาแทนกลิ่นกาย ถ้าครีมอาบน้ำที่ดีสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติจะต้องระงับกลิ่นน้ำปลาได้ดี นะครับ ตามท้องตลาดหอมชื่นใจใช่ไหมครับ เป็นไงอ่ะเชิญครับคุณพ่อ หอมชื่นใจไหม หอมมากเลยเนอะ อ่ะเราไปกินครับ อันไหนหอมกว่าอันนี้เชิญครับ อันนี้ที่หอมอาจจะเพราะเสื้อพี่เอาลงไปไกลหรือเปล่า อันไหนหอมกว่าครับอันนี้ หอมกว่าจริงๆด้วยเดี๋ยวผมจะส่งให้คุณลองดมดูนะครับ แก้วที่เป็นก้อนคือตามท้องตลาด แก้วที่เป็นของเหลวคือเราไปกินส่งต่อๆกันไปแบ่งกันดมห้ามดื่มสำหรับทั้งสองท่านถ้ามีคำพูดใดกิริยาวาจาใดที่ไม่สุภาพต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยและต้องขอขอบพระคุณที่ร่วมสาธิตสินค้าขอบพระคุณนะครับ